วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด หรือที่เราเรียกมันว่าโควิด คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะ ที่ชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงไป เพราะคำคำนี้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น เพราะพิษจากโควิด การทำมาหากิน การใช้ชีวิตเรายากขึ้น อะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องทำอะไรที่เราไม่เคยระมัดระวังตัว เราก็ต้องเริ่มระมัดระวังตัว และเมื่อเราต้องอยู่บ้านเพื่อกักตัว มันทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่เป็นแบบนั้น ต้องมานั่งอยู่บ้านตลอด 24 ชั่วโมง คุณเครียดไหมคะ คุณวิตกกังวลไหม คุณกลัวไหม มีหลายๆคนค่ะที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกัน และครูบุ้งก็เป็นคนหนึ่งในนั้น ที่ตกอยู่ในสภาพต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวังอย่างถึงที่สุด เพราะว่าที่บ้านมีทั้งคนป่วย มีทั้งคนแก่ มีทั้งเด็กเล็ก เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาโรคไปติดเขานะคะ มันก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่ ใครที่มีชีวิตที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้บ้างคะ พิมพ์มาค่ะว่าฉันเอง แล้วเราจะอยู่กับมันได้ยังไง การที่เราอยู่ในยุคที่เราต้องเจอกับโรคระบาด เราต้องอยู่ในบ้านตลอดเวลาหรือที่เราต้องกักตัว สิ่งที่เราทำได้ก็คืออยู่กับมันให้ได้ค่ะ อยู่กับมันให้ได้โดยใช้เวลาที่เราว่างให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด มันเป็นโอกาสหนึ่งค่ะ ที่เราจะสร้างชีวิตใหม่อีกชีวิตหนึ่งขึ้นมา โดยเฉพาะชีวิตบนโลกออนไลน์ ใครบ้างคะในที่นี้ที่เจอพิษโควิด แล้วเอาตัวเองกระโดดเข้ามาในโลกออนไลน์ เพราะเราไม่สามารถออกจากบ้านได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น หรือคุณไม่ได้เป็นแค่คนเดียวค่ะ มีอีกหลาย ๆ ชีวิตอีกหลาย ๆ คนที่เป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจิตตกคิดมากวิตกกังวล ว่าตัวเองจะทำยังไงกับชีวิตต่อไป เพราะพิษของโรคระบาด เรามาเริ่มต้นในออนไลน์ด้วยกันค่ะทำออนไลน์ทุกวันนี้ไม่ใช่ทางเลือกแล้วค่ะ แต่มันคือทางรอด เพราะเราสามารถที่จะทำงานอยู่บ้านได้ เราสามารถที่จะขายของอยู่บ้านได้ เราสามารถที่จะทำงานผ่านมือถือ โดยที่เราไม่ต้องออกไปพบปะผู้คนได้ เพราะฉะนั้นวันนี้การเข้ามาสู่ออนไลน์ คือคำตอบของการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ค่ะ คุณจะเห็นว่าหลาย ๆ คนหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราเปลี่ยนไป เข้ามาในออนไลน์นะคะ นอกจากจะทำให้เรามีเพื่อน มีสังคม มี connection ที่ดีแล้ว มันยังทำให้เราสามารถสร้างรายได้ได้ด้วย ถ้าคุณคิดว่าคุณโชคร้ายที่เจอโควิด ไม่มีใครโชคร้ายจริง ๆ ค่ะ นอกจากเรื่องนั้นเราจะคิดไปเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเอาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่จะทำให้คุณรอด คุณแค่เริ่มต้นเรียนรู้ศึกษา แล้วก้าวออกมาจาก comfort zone แค่นั้นเอง วันนี้ครูบุ้งเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ใครทำได้พิมพ์ทำได้มาค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ครูบุ้งกฎแรงดึงดูดเนรมิตชีวิต แค่คุณเปลี่ยนความคิดคุณก็รวยได้ค่ะ